อ้าว บัดนี้พี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้า ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใด มึงพ่อใหญ่สิเทเด้อจ้า บัดนี้สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วเลยให้พ่อใหญ่เท อัน ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดเด้อจ้า นี่พี่น้องเอ้ย ไปคราวเดียว ป๊าด ได้บักหลายเลยพี่น้อง พู้นน่ะ ไปคราวเดียวแหม เบิ่ง อาหารจานโปรดแท้เลย ป๊าด พี่น้องเอ้ย เกินเป้าบ่ปื้อ <laughs> บักหลาย เดี๋ยวเด้อจ้า ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ได้กุ้งบักหลายเลยบัดนี้ บ่น่าเชื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันสอนเล่นๆ ซื่อๆ เด้อนี่พี่น้อง บิงกะอันนั้นน้อยๆ ซะแล้ว พู้นน่ะ ป๊าดโถ บ่น่าเชื่อว่าสิได้กุ้งหลายคักปานนี้ เอากิ่งเหี่ยออกก่อนพี่น้อง เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เบิ่ง บ่ได้เว้าเล่นนี่พี่น้อง เบิ่ง ไปคราวเดียวหนึ่งแหมนี่แหม โอ้ย คึดฮอดทางบ้านเด้ บักคักเลยพู้นน่ะ เบิ่ง เก็บขี้กังเหี่ยออกก่อนจ้ะ เลียกออกเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโถ บ่น่าเชื่อเลยว่าสิได้คักปานนี้ คิดว่าบ่ได้หลายปานนี้เด้พี่น้อง สอนไปสอนมามันละเพลินแหม บาทละ 10 บาทละ 20 พู้นแหม ไผสิบ่มันเนาะพี่น้องเนาะ เทออกได้จะว่าเป็นถ้วยอะโลด พ่อใหญ่เลยว่ามื้อรุ่นฉันสิพาไปอีกหม่องว่าซั่น คันหม่องใดที่มันเป็นอันน้ำแหนหลายๆ นั่นตักเอาเลยพี่น้อง ถืกบาทละเป็น 20 วะ สิได้ล้างดีๆ เพราะว่าทรายเนี่ย many sand เนาะเนี่ย นี่ have to clean ทรายหลายๆ ต้องเบิ่งดีๆ พี่น้อง นี่ต้องล้างอีก ป๊าด บักคักบักแน่เลย มาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆ เด้อจ้า พุ้น ก้อยกุ้งละจ้า เมนูบาดนี่ อยากจืดบ่ สมอยากกินนะพี่น้องเอ้ย สอนตักเอาบาทละ 10 บาทละ 20 เอ้ย ไปซุมื้อแท้บาดนี่ จักหม่องแล้วบาดนี้ เอาจั่งซั้นละเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปทำการก้อยกุ้งก่อนบาดเนี่ย เบิ่ง ใหญ่บ่น้อยก็เบิ่งเอาโลดจ้าพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ โอ้ย อยากให้พี่น้องมากินนำเด้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า